สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับวันนี้มีคอร์ส3ทางมือ 2 มานะครับจะเล่น 2 ทางก็ได้จะเล่น 3 ทางก็ได้นะครับตัวนี้นะครับ ผมโมให้เรียบร้อยแล้วนะครับสภาพคือ 100% นะครับความสวยงาม 100% นะครับใหม่มากนะครับตัวนี้นะครับDBX นะครับ234 XL นะครับราคาอยู่ที่นะครับ 1,200 บาทรวมส่งแบบโอนเงินนะครับ 1,200 บาทรวมส่งแบบโอนเงินครับ ดูหูก็ได้นะครับไม่มีรอยนะไม่มีรอยเครื่องไม่มีรอยครับสภาพสวยมากนะครับ โมให้เรียบร้อยนะครับเร่งติดมือแน่นอนนะครับบิดติดมือแน่นอนนะครับแรงแน่นอนนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับ นะจะเล่น2ทางก็ได้เล่น3ทางก็ได้ครับตัวนี้นะครับสนใจก็080นะครับ009 1699ได้เลยนะครับ นี่นะครับผมนะ สวยงามนะครับด้านหลังเครื่องนะครับจะเล่น2ทางเล่น3ทางก็ได้เนาะนะครับผมนะ สวยๆครับผมสวยๆนะ 1,200 บาทโมให้เรียบร้อยราคานี้คุ้มแน่นอนเพราะโมให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะครับเป็นคอร์สโมนะครับผมนะ สวยงามเลยนะครับหูฝั่งนี้ก็สวยงามครับนะไม่มีรอยขันนะครับสวยงามเลยทีเดียวนะครับพอดี น้องเขามาฝากขายนะครับพอดีเขาจะไปทำงานต่างประเทศนะครับผมนะ นี่สวยงามนะครับผมก็เลยจับโมให้เลยนะฮะ เพื่อนสมาชิกเอาไปใช้งานจะได้เร่งติดมือเสียงดีนะครับผมนะตัวนี้นะครับนะ add ไลน์มาก็ได้นะครับโทรมาก็ได้ add ไลน์มาก็ได้ไลน์มี2ไลน์ครับ add จาก ID หรือ add จากเบอร์โทรก็ได้นะครับ add มาแล้วทักมาได้เลยนะครับ add มาแล้วทักมาได้เลยครับ